ควายงามเรียกว่าเฮ็ดหยัง ใจเจ้าของมักบ่ สิเปรียบย้อนขึ้นไปหาบ่ทันอีกบ่เนี่ย ตัวไปเรียนสาวนะจะมักก็บ่ เขาจะเอาสองแสนเด้จะมักเขาจังไดเจ้าก็ต้องแต่ง จังไดเจ้าต้องไปเว้าพ่อเว้าแม่เจ้าเอาเงินสองแสนมาแต่งอันนี้ให้ได้อันนี้ก็คือกัน ทัศนะมันสิแบบเดียวกันหมด อ่า ควายงามเบิ่งจังไดเจ้าเบิ่งบักแชมไปซะนะ ความใหญ่เนี่ยเบิ่งหน่อยๆฮู้จัก ความงามมันสิเบิ่งเลิกเข้าไป คนคือกัน ตาน้อยแขวแง่ๆก็มีบัดใหญ่ขึ้นมาเพราะที่เป็นสาวอายุสิบสามสิบสี่นี่แขวกับบ่เสือกเยอะ อ่าหูกับบ่ตั้งดังกับบ่เอ็นมันก็มีมันเป็นน้ำลักษณะของคน ลักษณะของสัตว์คือกันถ้าอยากถามตำแหน่งว่าเป็นจังได ไปหาบักแชมที่บอกจุดมา แต่มือค่อยซื้อมา นั่นล่ะ ประวัติแชมป์เป็นควายบ้านๆธรรมดา แต่ว่า หลานชายถ่ายรูปมาให้เบิ่งว่าควายเพิ่นอยากขายอยู่เขาให้กันหกหมื่น ตอนนั้นมันกำลังไถไห้อ้อยอยู่อายุมันได้สองปีหกเดือน พอก็เลยนำไปเบิ่ง พอก็เลยซื้อเขามาได้เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน พอก็จังมาฝึก ทับ ควายแม่ ก็เลยได้มาอยู่น้ำพอเดี๋ยวนี้ละ มาจาก กุดลัง อำเภอกุดลัง บ้านดู บ้านดู ตำบลนี้ยังก็หนองเล็ก ประมาณสองปีครับสามเดือนนี่แหละได้มันมา ความพิเศษ คันพื้นมันอยู่น้ำพอเนาะ ทับเก่ง ทับตัวเดียวผ่านจากตัว ลูกโตก็มาแล้วเป็นเกียบไปหาสิบตัวแล้ว เออ เสบุตัวหนึ่งนอนอยู่นะมั้งก็บางนั่นแหละเข้าบ้านนั่นนั่นตัวหนึ่งนอนอยู่อยู่นี่มันมีสองตัวลูกมัน เมื่อนั้นมีแต่ลูกเพื่อนบ้านเขาเจ้าก็บ่ขาย พอก็มาเลี้ยงมาก็เข้าสนามแข่ง หนึ่งก็ได้สองก็ได้สามก็ได้ ห้าก็ได้รางวัลมันได้มาเมื่อมีทั้งใบประกาศ เดี๋ยวนี้มันเข่า สี่ปีกว่าแล้วอายุมัน สิบตุลาเนี่ยมันจังที่เต็มห้าปี ขวนบักช้ำเนี่ยขวน ขวนมงคลมีทุกหมอ ขวนตา ขวนทัดดอกไม้ขวนธรณีกังจ้องอยู่นอกอยู่ควบเป็นสองขวนโนปันทั้งสี่ อยู่นอกมัน ขวนดีนี่มีมัด เออ เดี๋ยวมาอยู่กับพ่อเนี่ยถ้าได้มันมากับพาอยู่พากินได้ อ่า ผสม ได้ ปีนี้เป็นได้เป็นร้อยตัวแล้ว ปีนี้ ขวนสิริมงคล ใต้ตาข้างเดียว ขนจะไปขึ้นมาท่อนี้กลางจ้องอยู่กลางกุกอยู่เงาหูทั้งสองข้างมาเบิ้งใกล้ๆเบิ้งนี่ท่อนี้กลางจ้องสองกกหู อืม ธิดาทัดทัดดอกไม้พระอินทร์ทัดดอกไม้นี่สองขวน นี่ ควายตัวนี้อยู่น้ำไผ่บ่มีพระเจ้าของจมเจ้าของหลุบเจ้าของขาด อืม เป็นสิริมงคลให้ตลอดขึ้นไปเบิ่งเลย นี่ ขวนหาบเงินหาบทองอยู่สองข้างหาบกัน มันมีตัวนี้แหละขวนควายอ่ะ อืม เนี่ยสองข้างรับกัน บาดนี้อันนี้เป็นขวนเปิดซินเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองข้างนี่ เบิ่งเอา ควายตัวนี้มาอยู่น้ำพอเนี่ยสองปี กลัวแล้ว ก็พาพอมีพอได้อยู่ได้กิน แขกไปไทยมาเพิ่นกะนิยมสมพรนำอยู่ ควายตัวนี้ เขาตกซ้อน ได้อันดับหนึ่ง ฟังพอเด้อเนี่ย ถ้าอันดับสองที่ตกเล็กก็นี่ เวลามันโค้งอันดับสองเนี่ยเขาติดจากงามโค้งอันนี้มันได้อันดับหนึ่ง บอเจง ถ้าอันดับสองมันจะตกกว้างกว่านี้ เวลามันตีโค้ง มันจะวงอุบาทงามกว่านี้ แต่ว่าใส่บ่ใส่ทุกช็อต แต่ว่าเจงบ่ เจงตามระดับของมัน นิสัยบ่มีคำว่าบ่ดีจัก สำหรับว่าคำว่าบ่ดีคือหยังบ่เนี่ย สิฟึดสิฟาดสิหานคน ลูกเมียเด็กเล็กน้อยแม่ยิงก็สร้าง ขนาดเมียข่อยเนี่ย ถ้าจะสอนฟาร์มยังขึ้นขี่หลัง ถ่ายรูป ควายตัวเนี่ยจังพอปล่อยมาว่าหันลูกเห็น เคยฝึกเคยฟาดให้เจ้าบ่บ่เห็นเจ้าเถียมันก็บ่เป็นหยัง ก็ลักษณะแบบนี้ เลี้ยงนิสัย อันนี้มัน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 เป็นเป็นตำราบ้านๆเคยเลี้ยงมาตาใดเท่าใดงัวควายก็เลี้ยงในลักษณะนั้น แต่เดี๋ยวนี้เลี้ยงไม่ก็สมัยเก่า เลี้ยงไม่ก็สมัยเก่าคือหยังสมัยเก่ามีหัวอาหารวะ เดี๋ยวนี้มีทั้งหัวอาหารหญ้าเสริมหญ้าหยัง ขันเขาจากบำรุงเขาพอมีเงินบ่ ขายน้ำเสียมันได้บ่อันไหนที่บำรุงมันได้อันไหนมันกินเขาก็ซื้อให้มัน บำรุงให้มันเจริญเติบโต อันนี้คือเทคนิคการเลี้ยง ควายตัวนี้ขี่เป็นยามได้ป่ะเนี่ยขี่ขี่ในคอก เงียวมาเขียวในคอกจักเถี่ย ยามมาเช้าหกโมงเจ็ดโมงต่อมันออกคอก มาผูกไว้พี่ อืมสิเป็นจังสั้น แต่ว่ามันเป็นน้ำพ้นมาเนี่ย เป็นน้ำพอ พอเป็นคนบ่สะอาดปานไหน ถ้าเป็นคนสะอาดปานไหนเขาจะเจ็บตะเศร้าตลอดอันนี้บ่สนแล้ว คนขี้ข้านเนาะพ่อแม่ เดี๋ยวนี้ธุรกิจควายงาม มันได้เสี่ยงกว่าควายบ้านบ้านเฮาธรรมดา ถ้าควายบ้านเฮาธรรมดาขายสี่ตัวห้าตัวจังได้แสนหนึ่งนี้ครับ เดี๋ยวนี้ควายงามเนี่ยตัวหนึ่งตัวละล้านตัวละสามล้าน ก็เลยหัวคิดคิดขึ้นมา เลยจับจุดนี้ขึ้นมา มันก็ขายได้ตัวละสี่แสนห้าแสนก็ขายได้หรือเปล่าน่ะ ตะกี้ขายตัวละสามหมื่นสี่หมื่นว่านั่นแหละก็เลยพัฒนาในหัวเจ้าของ สิว่า พอคือประสบความสำเร็จ นั่นแต่ผู้ใดสิว่า คันดวงเขาว่ามีมันก็ว่าได้เงินแสน มันอยู่กับวาสนา อันเนี้ย
ครับวิธีเลี้ยงบ่ครับก็เลี้ยงธรรมชาตินะครับก็เจียวหญ้าเจียวหยังให้กินธรรมดานะครับทั้งเฟียงทั้งหยัง หัวอาหารก็เสริมนิดๆน้อยๆครับ เลี้ยงตามธรรมชาติ
เลยหรือว่าเราเพิ่มหญ้า
หญ้าหญ้าพิเศษก็เป็นหญ้าลูซี่นะครับลูซี่กินเนลี่เสริมแน่นะครับ
คือหลัก
หญ้าบด
พวกหญ้าแห้งหญ้าหยังสิก็ให้
ก็ให้เฟียงให้หยังธรรมดาเนี่ยครับข้าวโพดบดธรรมดาเลี้ยงครับ ก็
คือหลักๆเลยอะหลักๆเลยบ่มีหยังหลักๆหรือคือหรือว่าให้ ต้องมีไหมครับเวลานี้ให้อันนี้เวลานี้ให้อันนี้
มีครับผมตอนเช้าก็เอาหญ้าเอา หญ้าบดให้ หญ้าบดแล้วก็เฟียงต้องต้องมีไว้ให้เขาตลอดนะครับ แต่ช่วงช่วงยามแล้งที่ก็ต้องเอาหัวอาหารเสริมนิดๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าอยู่นี่บ่มีกอกนะครับ บอกได้เลยว่าบ่มีกอก เลี้ยงตามธรรมชาติ
เห็นน้ำมันน้ำกินเขาเอา เอาสิไหมงัดงัด
นั่นแหละครับเขาเอิ้นเขาเอิ้นกอกครับผมแม่นครับ
เขาของครับ
อันนี้บ่ อันนี้คือธรรมชาติเลยครับบ่บ่มีกอกครับผม
มุมนั้นก็ ทีมเรียบ เอออาจารย์การเงียบอยู่นะ เอาเลยให้ตาตาครับ ควายจังควายหลายๆที่เขาเลี้ยงเลยครับจังควายฝากไว้
นี่ป่ะครับ ฝากไว้ตอนเช้าก็เอาไป คันเจ็ดแปดโมงก็เอาเขาออกคอกก็ไปผูกให้เขาออกกำลังกายไหมครับออกกำลังกายแล้วก็เล็มหญ้านิดๆน้อยๆแล้วก็ตอนเย็นก็ให้กินหญ้า กินหญ้ากินเฟี้ยงเนี่ยครับเข้าคอกปกตินะครับ
ครับ การนอนน้ำนอนหยังสิครับ
ก็นอนช่วง จังเช้านี่ก็สิบสิบโมงเสียสิบโมงก็จะเอาลงน้ำอาบ ลงน้ำแล้วก็เอาขึ้นแล้วก็มาผูกไว้จังซี่นะครับเราตอนเย็นก็เอาหญ้าให้กินเสร็จปุ๊บพอกินหญ้าเสร็จ กินหญ้าเสร็จก็ เอาลงน้ำครับกินน้ำ ก็เข้าคอกปกตินะครับ อยู่นี่มันก็ เนื้อที่ก็ประมาณยี่สิบกว่าไร่อะครับ เนื้อที่ประมาณยี่สิบกว่าไร่เป็น ที่ของตั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่พุ่นล่ะแต่อยู่นี่มันเป็นดินทรายนี่พวกผมก็คอยพัฒนามาเรื่อยๆเอาขี้ควายขี้งัวใส่จังซี่ครับมันก็เลยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆน้ำก็คือยังเห็นนะครับเป็นสานี่ครับแบบนี้แหละครับเจาะบาดาลกับสองหัว นะครับ สถานที่ก็ยี่สิบกว่าไร่นะครับนะครับเบ็ดเสร็จนะครับที่ล้อมลวดน้ำนี่แม่นเบิดแล้วครับนะครับ ลงไปถึงพุ่นแล้วครับ
แต่มีความสุขเนาะควายบ่ได้อยู่กับ
ครับอันนี้คือธรรมชาติโดยตรงนะครับธรรมชาติครับ
ก็ถ้าฮอดมื้อประกวดเฮาฮู้วันที่ประกวดนี่เฮาก็ต้องเตรียมควายก่อนประมาณเดือนหนึ่งเดือนครับคือการเราต้องอาบน้ำ อาบน้ำทำความสะอาด ให้สะอาดมันเถาะคือการเข้าประกวดนี่สิเลอะบ่ได้ครับมีเท่าใดเอ๊ะใส่กันเบิด เฮาก็ต้องเตรียมควายให้สมบูรณ์ ให้ประกวดควายงามทุกมื้อต้อง พร้อมบ่ได้ครับต้องสมบูรณ์เต็มที่ อันละก็คือเฮาเตรียมตัวเช้าแลงแหละครับ อาหารก็ จังของพวกผมก็ธรรมชาติ ให้เป็นเวลาพักผ่อน แต่ว่าเช้าแลงก่อนเขาประกวดก็ต้องอาบน้ำยามเช้าต้องมาย่างครับ ย่างออกกำลัง หัดการย่างคือ ควายมันต้องกรรมการเขาเจ้าเขียนมาจังไดเขาเจ้าให้ย่างข้างใดเขาก็ต้องควบคุมควายให้มันได้ถ้าควบคุมควายบ่ได้ เขาเจ้าก็บ่ให้เขาประกวด ครับการประกวดควายมันเถอะ เขาเจ้าได้
อาหารนี่พิเศษกว่าปกติบ่ครับกว่าธรรมดาบ่
อาหาร ถ้าก่อนเขาประกวดก็ต้องพิเศษครับคือธรรมดาแต่เคยกินสอง เช้ากิโลหนึ่ง ต่อไปเขาก็ต้องให้กินเช้าสองกิโล แลงสองกิโล
แต่บ่กรอกอยู่
บ่ครับอยู่นี่คือบ่มีกอก อยู่นี่บ่บ่บ่กอกมันนะครับ ส่วนมากอยู่นี่เลี้ยงธรรมชาติครับบอกง่ายๆเลยคือ เลี้ยงธรรมชาติ เลี้ยงธรรมชาติเป็นไงบ่ค่อยบังคับแต่ว่าสิบ่ให้ขาดห้าง คือน้ำคือเฟืองคือหญ้า อาหารคือเช้าแลงครับ สั้นมัน
แล้วอ่าแชมป์นี่ที่ไปประกวดกับ อ่านักคิดเนี่ย อุปนิสัยแกเป็นจั่งใดแกสิหัดใส่ตัวอื่นบ่ครับยาม
คือ
หลายหลาย
จังเจ้าแชมป์นี่คือ เชื่องครับเป็นควายที่เชื่องที่สุดตามที่ผมเห็นมาตามไปประกวดปะทะกันมา ก็คือสิบ่ค่อยงอแงกับควายตัวอื่นนอกจากตัวอื่นที่มาชนมาหยังกะ เขาก็ควบคุมได้ครับคือควบคุมควายเจ้าของมันอยู่จนได้ละ ตามไปมาเนี่ยก็คืองานใหญ่ๆผมก็ไปมาหลายหม่องแล้ว ก็บ่ทันเห็นเป็นอย่างนี้เทื่อครับถือว่าเชื่อง ขี่เข้าสนามได้ครับ ขี่เข้าสนามได้เลยครับควายตัวนี้
เห็นเห็นใน เฮ็ดในรูปแบบขี่เข้าสนาม
ครับแชมป์ร้อยไร่นี่คือขี่เข้าสนามได้ครับ คนหลายๆอย่างที่บ่เป็นหยังครับผู้หญิงหยังขี่ได้เบิด แต่ว่าต้องมีคนควบคุมครับเพราะว่าบางที่คนหลาย ถ้าไปน้ำสนามเครื่องเสียงหยังมันก็ ประชากรมันคนหลายเนาะ มันก็ต้องมีตื่นบ้างครับที่ว่าบ่ตื่นบ่มีแต่ว่าหาแต่ว่าเขาควบคุมควายได้ครับ บ่แม่นว่าสิฮู้ทุกตัวบ่ฮู้ทุกตัวควาย เพียงแต่ว่าเฮานี่สิ กับควายเฮานี่สัมผัสกันได้ส่ำใด ผูกพันนะครับคือการผูกพัน แล้วมันก็สิมีคือคือยังพ่อเว้ามาว่าคือยังตานายเว้ามาว่าควายมันต้องมีตำแหน่ง ทุกตัวที่เชื่องบ่เชื่อง แต่ว่าจังเฮานี่เฮาสัมผัสมันได้ว่ามันสิเชื่องบ่เชื่องเพราะว่าเป็นหยัง เฮาอยู่กับมันแทบทุกมื้อว่าล่ะครับมันก็ต้องฮู้เฮา นั่นล่ะ ทันเวลายามเช้ามันคึก เฮาก็บ่ต้องควบคุม ก็ปล่อยเพิ่นไปซะก่อนครับ นั่นแหละ
มันไว้ใจเราเราก็ไว้ใจ
แม่นครับคันสิไปควบคุมดึงบ่อยู่หรอกครับ มันมันก็ตัวใหญ่เนาะ <laughs> เฮาก็ต้องปล่อยมันซะก่อนพอมันไปของมันแล้วก็บ่เป็นหยังเฮาก็ควบคุมมันได้ครับ ตอนเช้าสิมีตอนเช้าแหน่นิดหน่อย
ครับ
คือสินั่นจักหน่อย นอกนั้นก็ ก็ถือว่าธรรมชาติครับ เฮาก็ควบคุมได้
บัดนี้ผู้อั่นเวลาเซิงนี่เป็นนักคิดหรือว่า
เวลาทับก็ส่วนมากก็เป็นผมกับน้องครับแล้วแต่จังหวะครับมีผู้ใดอยู่ บางทีก็ปล่อยใช้ได้ครับแต่ว่าบางทีถ้าควายแม่นบ่นิ่งเฮาก็ต้องเข้าซอง เวลาทับนะครับแต่ว่าถ้าควายแม่นิ่งคือแคมนี่สิบ่มีปัญหา ปล่อยใส่เลยก็ได้ครับอยู่นี่คือ เน้นธรรมชาติก่อนนะครับบ่แม่นว่าสิเอามาแล้วสิมาบังคับเลยบ่เอา คือเช็คควายควายควายแม่ทุกตัวที่เขามาทับนี่ก็คือปล่อยใส่กันซะก่อนครับให้เขารับกินกันก่อนนะ ถ้าบ่นิ่งอีหลีก็จังเอาเข้าซองครับ